สวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม 2567 กับแม่แป้งเนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะ มาตามซ่าในจักหนอยค่ะ เพิ่นฝันมือคืนนี้เนาะคุณแม่เนาะฝันมือคืนค่ะ
คำในจักหน่อยเนาะ ครับ
มาตามส่วงคำในจักหนอยค่ะ ประมาณหาโมงเลยเนาะบาวท้องพูดเนาะค่ะประมาณ
หาโมงกว่าแล้วครับหาโมงสี่หกโมงแล้ว
หาโมงค่ะ เพราะว่าติดภารกิจเนาะค่ะมื้อนี้ติดภารกิจค่ะบ่สามารถหลีกโตมาได้เนาะค่ะ
ครับ
มาตามส่วงคำเป็นจังไดแม่แป้งฝันแนวใดนอ
ค่ะ แม่ก็ฝันเห็น อั่น อั่น ชีผ้าขาวคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกให้แม่ไปหาเพิ่นอยู่บ้านคือเก่า บัดนี้แม่ก็ไป แม่บ่ได้ไปนำเพิ่นดอกขี่รถไป
คิดว่าเจะของบ่คะ
ค่ะ
อืม
ไปฮอดก็บ้านเพิ่นก็มีคือเก่ามีเพชรมีทองอิหยังคือเก่าเนาะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็บอกเพิ่นบ่ได้ให้ลอตเตอรี่เดะตัวนี้
บ่
เพิ่นให้เพิ่นพาแม่ไปจุดธูป
ค่ะ
อยู่ในโพนปลวกน่ะ โพนปลวกข้างบ้านเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้
บัดนี้แม่แม่ก็แม่ก็นั่งพนมมือเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
มันก็มีแต่ทองล่ะนั่งน่ะนะมีแต่ทองเต็มอยู่เก้าอี้หยังก็ทองซี้นะ
โอ้
บัดนี้พอดีเลขมันก็ออกมาเลขที่แรกก็หนึ่งโอ้สี่แล้วก็หกอันสองน่ะ อันสามก็เป็นห้า
เลขอยู่ไสในโพน
อยู่ในธูป
โอ้อยู่ในธูป
เพิ่นเพิ่นไปจุดธูปให้ปู่นั่น
จุด จุดปู่เป็นคนจุดธูป
แม่นค่ะ เพิ่นบ่ได้ให้ลอตเตอรี่
อืม ปู่น่ะจุดธูปให้แม่แป้ง
เพิ่นจะ เพิ่นไปจุดธูปเพิ่นสิให้ไปซื้อลอตเตอรี่ในในความฝันน่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้แม่ก็เห็นเลขสี่หกห้าในธูปธูปมันก็แตก แต่ว่าหั้นเลขมันก็ยังอยู่คือเก่า
สี่หกห้า
ค่ะ
ธูปนี่แตกออก แต่ว่าตัวเลขยังยัง
ธูปมันแตกยะอยู่จั่งซี้นะแบบแต่ว่าตัวเลขมันก็ยังยังเห็นอยู่
อืม โอ้ แต่ว่าจุดธูปนี่จุดธูปปักใส่จอมปลวกบ่คะ
แม่นค่ะ
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่มีลอตเตอรี่เพิ่นคือว่าเพิ่นสิไปเอาพาไปเอาหวยล่ะให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอา
โอ
เพิ่นบ่ได้ยื่นลอตเตอรี่นะงวด
้ค่ะ อืม
อืม
น้ำพื้นนี่ก็มีแต่ทองคือเก่า
แม่น
โอ้
บัดนี้ อั่น งวดว่างหั้นนั่นลูกชายเพิ่นเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้มันก็ถูกนะน้องนิกถูกสองใบ
โอ
อืม
ถูกรางวัล้ที่ห้าใบหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
กับ อั่นสองหนึ่งอะเพิ่นจับอยู่ในร้าน
อืม ค่ะ ถือว่าเป็นโชคเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของคุณแม่ส่ำนี่บ่ฝันสั้นๆนี่บ่
อั่น ไปเอาเลขแล้วบัดนี้ก็ อันนี้บัดนี้กุมารน้อยเพิ่นก็เอากุ้งมาให้แม่
กุมารน้อยเอากุ้งมาให้
กุมารที่ว่าเพิ่นให้ไก่ไข่เพิ่นให้แม่เบิ่งไข่งวดที่แล้ว
อ๋อ งวดที่ผ่านมากุมารก็มาเห็นอีกในงวดนี้
แม่นค่ะ เพิ่นก็เล่นอยู่เพิ่นก็เอากุ้งมาให้แม่ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ส่ำแขนน้องนิกล่ะ
โอ้
แม่ก็ว่าโหคือใหญ่แท้ให้ตัวเดียวเพิ่นน่ะ
ให้ตัวเดียว
ให้บัดนี้แม่ก็ในใจว่า อั่นสิเอาเมือกินบ้านพู้นล่ะ แต่ว่าหากบ่ได้เอามาดอกหมายถึงก็ก็รู้เมื่อก่อน
โอ
พอดีเพิ่นก็เอาหัวมันมาให้อีกบัดนี้
้ เอาหัวหยัง
หัวกุ้งน่ะ
หัวกุ้ง
เอาหัวกุ้ง เอากุ้งให้แล้วก็เอาหัวกุ้งมาให้อีก
แม่น เพิ่นว่าเอาอันนี้หัวมันเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็บอกว่า
โอ้
อั่น อั่นกุ้งตีว่าหมายความว่าจั่งใดเพิ่นถามแม่แม่บ่รู้แม่ว่า
โอ้ ถามพ่อมากุ้ง
แม่น บ
ตี ถ้าแม่นตีเลขนี่ตีเป็นตัวไหน
เพิ่นถามแม่ แม่บ่รู้ แม่บ่ได้เรียน แม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยตีให้ มันสิยากอิหยังกุ้งมันก็เก้า เพิ่นว่า
โอ้ กุ้งมันก็เก้าตีให้พร้อม
แม่นแต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นตีเอาเองเด้อ
อืมกุมารน้อยแม่นบ่คะ
เพิ่นว่า
อืม กุ้งก็เก้าบัดนี้กุ้งจักโต
กุ้งตัวเดียว
สิบ่เก้าหนึ่งบ่ล่ะฮึกุ้งก็เก้า
แม่ก็ว่าก็ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ตั่วแต่ว่ากุ้งมันบ่เป็นเดะ
591 เนาะ กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้งตาย
กุ้งมันก็เหมือนว่ามันบ่ได้ดิ้นได้หยังนะ
ตาย
อ๋อ กุ้ง กุ้งตายแล้วเนาะ กุ้งตายแล้วเอามาให้ตัวหนึ่งตัวบักใหญ่แล้วก็เอาหัวมันมาให้อีก
แม่น อันนี้หัวกุ้งแม่เพิ่นว่า
หัวนี่ อืม หัวก็มาให้อีก เอาแต่หัวมันมาให้อีก
เออ แต่ว่าหัวมันก็บักใหญ่ มันก็มีเนื้ออยู่จักหน่อยหน่อยน่ะนะแบบ
อืม
แต่เพิ่นห่อใส่หยังเพิ่นก็เอามาใส่มือแม่นี่ล่ะ ก็เห็นอยู่มันหั้น
ค่ะ
มันก็ใหญ่อยู่
อืม
แต่ว่าแม่ว่า โอ๊ย กุ้งตัวหนึ่งสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดน้อ คิด คิดในใจนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอาหัวมัน อย่า นี่เด้อหัวมัน เพิ่นว่า
นี่เด้อหัวมัน
หัวกุ้งนั่นจำได้อยู่บ่ว่ามันมีเก้า
ค่ะ
เพิ่นว่า
โอ้
แม่ก็บ่รู้ว่าจะไปให้
บาด บาดนี้จั่งใดอีกในความฝันจบแล้วบ่นี่ มีต่ออีกบ่
ก็ก็ก็มีแค่นั้น
มีส่ำนี้เนาะ ฝันส่ำนี้ฝันเห็นชีปะขาว
ก็
พาไปเอาเลข
ค่ะ ไปจุดในเรือน
ไปเรือนเพิ่นคือเก่าเดะเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าเรือนเพิ่นน่ะมีแต่จอมปลวกแม่นบ่คะ กับทอง
ค่ะ
ตัวเลขนี่ชัดเจนบ่คุณแม่
ตัวเลขก็เห็นสี่ขึ้นก่อนเนาะ อั่นเพิ่นจุดธูปนั่น
อืม
แม่แม่ก็พนมมือนะ
ค่ะ
อั่น นั่ง
โอ้
เพิ่นก็เฮ็ด อั่น อิหยังขัดสมาธิอะนะปู่น่ะ
ครับ
นั่งขัดสมาธิ
แม่น ก็ปิ้นหน้า
อืม
แม่ก็ เพิ่นก็ปิ้นหน้าเข้าไป อั่น ปลวกนั่นล่ะ จอมปลวกเนาะ ของเพิ่นจุดธูปน่ะ
ค่ะ
เลขธูปก็คือ คือเรา อั่น อันนี้ล่ะ
คือเราจุดนี่แม่นบ่
สี อืม สีดำ ๆ เนาะ
แม่น
จอมปลวกนี่ใหญ่บ่ในความฝัน
ก็ใหญ่ แต่ว่ามันก็คล้ายคล้ายคือทองอะนะ
อืมเป็นคือทอง
โอ้จอมปลวกก็คือทองนี่
แต่ว่าเป็นจอมปลวก แต่ว่ามันก็เหลื่อมคือทองคำนี่แหละ
โอ
เป็นว่ามีแต่ทองโอบนี่
้ ก็คืออยู่ในบ้านเพิ่นเบิดแม่นบ่
แม่นค่ะ
จอมปลวกอิหยังก็อยู่ในบ้าน ทองเทิงอิหยังก็อยู่ในบ้านเบิด
แม่น กุมารก็เล่นอยู่ ก็เอากุ้งมาให้แม่
กุมารนี่ก็เล่นอยู่คือเก่า
อยู่นำเพิ่นพู้นล่ะ
พอออกหนีจากเพิ่นแล้ว
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากเบิ่งหนัง อยากเบิ่งหนังจอใหญ่กลางแปลง
อันผู้ใดอยากเบิ่งหนังนี่คะ
อืม
ปู่นั่นล่ะ กับกุมารล่ะ
ปู่ ปู่ก็อยากเบิ่งหนัง
ก็เลยว่าคันถูกรางวัลใหญ่น่ะมาเฮ็ด มา อั่น เบิ่งแหน่ คันมันถูกน้อยน้อยรางวัลน้อยบ่ต้องมา
เบิ่งหั้น อืม เบิ่งหั้นเบิ่งหั้นมันรางวัลที่
อืม
5 บ่คุณแม่
แม่นค่ะ รางวัลที่สามสิไปอยู่เนาะ
โอ๊ยโชคดีเนาะ รางวัลที่ 5 รอบนี้รางวัลที่
อืม
1 เนาะ
อืม
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สามก็สิไปไส
จั่งสิได้เบิ่งหนัง ครับ
ค่ะ
สิไป อั่น อยู่
ก็ให้รางวัลใหญ่ๆแหน่ติเนาะคุณแม่เนาะ
ครับ
โอ้จั่ง จั่งว่าแม่นั่นบ่
ค่ะ
แม่ถูกรางวัลแม่ว่าฝันเห็น
ครับ
ค่ะ
ทองเห็นหยังน่ะบ่
ให้รางวัลน้อยหลายก็จักสิเอา
เออ
ไสไปเฮ็ดนำเนาะ
เพิ่นก็บอกว่าคันมัน คันส่ำนี้ก็บ่ได้ บ่มาก็ได้ในความฝันนั่นนะ
ค่ะ ก็ให้ FC เพิ่นได้โชคสามตัวตรงๆเนาะคุณแม่เนาะ
ก็
ให้มาก็อย่าบัง ให้มาก็ให้มาตรงๆโลดเนาะ ค่ะเพิ่นจั่งสิได้ทำบุญนำ
ว่างหั้นเพิ่นก็ว่าโอ๊ยอั่น เพิ่นก็บอกว่ามีหกอยู่ ไข่ ไข่ข้างละสามหน่วย กุมารเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ก็บ่รู้จักซื้อ
แต่เพิ่นให้ตีเอาไงคุณแม่ ถ้าเพิ่นให้มาตรงๆนี่ก็สิถูกอยู่แม่นบ่
เพิ่นก็ว่าข้างนั้นสาม เพิ่นบ่ได้ คือเพิ่นบ่ได้ให้เราตีเลยว่างหั้นนี่
อืม
แม่นบ่ เพิ่นบอกว่าข้างนั้นสามข้างนี้สามรวม รวมกันมันเป็น
มันก็เป็นหก
แต่ว่าเรานี่เอาบ่เป็น แต่ว่าแม่ได้อยู่เดะ
ค่ะ แต่ว่าฝันแม่นเนาะคุณแม่นี่ฝันแม่นคักแต่รอบ
แม่นั่นได้อยู่ บัดนี้คนหนึ่งน่ะบอกว่าสามสามหกเพิ่นก็ถูกสามตัว
ค่ะ แต่ส่วนมากสิเป็นสามสามเก้าสามเก้าสามส่วนมากที่เพิ่นตีมาเนาะ FC
สามสามหกก็มี
ค่ะ ก็มีอยู่คุณแม่แต่แต่แต่ส่วนส่วนน้อยเนาะส่วนมากสิเน้นเก้า
บ่แต่บ่หลาย แต่ว่า ตอนนั้นเพิ่นจะบอกว่าไก่เพิ่นจะบ่ได้เน้นเก้าให้เราเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเน้น เพิ่นว่ามันมีหกแม่นบ่
ค่ะ
ที่ว่าแม่ฝัน
ค่ะ
เพิ่นบอกว่ามันมีหกเด้อ
แต่รอบนี้เพิ่นบอกเลยว่า มันมีเก้า
เพิ่นว่าเก้า
กุ้งก็เป็นเก้าเพิ่นบอกเลยเนาะว่ากุ้งนี่เป็นเก้า
เพิ่นถามแม่ว่าแปล แปลว่าจั่งใดล่ะกุ้งตัวหนึ่ง คือเพิ่นเอามาให้แม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็หัวมันนั่นแม่บ่รู้ เพิ่นก็เลยว่ามาสิบอกให้ตัวหนึ่งเก้าเพิ่นว่า
อืม อืม
มันมีเก้าเด้อแม่เพิ่นว่า
มันมีเก้า
ตัวนั้นเจ้าก็อันนี้เองเพิ่นว่า
นอกนั้นก็ตีเอาเอง
เออ ก็กุ้งตัวหนึ่งกับหัวมันสิว่าจั่งใดล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ แม่ก็บ่รู้แหล้วเนาะแม่ก็สิว่าห้าเก้าหนึ่ง
อืม
ห้าเก้าศูนย์ตั่ว
หานี่มาจากไสคุณแม่ว่า
หัวมันเนาะ
หัวแม่นบ่หัวมันเอาหัวมันให้หัวก็หอหีบเนาะ
เออ
อาจจะเป็นหาเป็นหกก็ได้เด้
อ่ะ
แม่นค่ะ
อคุณแม่
สรุปตัวเลขของคุณแม่เลยเนาะว่าคุณแม่ในคลิปนี้จะให้ตัวใดแหน่
แม่ก็ แม่ ใน ในความ โอ๊ย แม่บ่รู้ตีเนาะ ฮะ
เลขทูบเหรอคะ
เลขธูป
โอ้ เลขธูปก็สี่ห้าสี่หกห้า
สี่ห้าสี่หกห้าเนาะ
สี่หกห้าเป็นเลข
ก็คือแม่
สี่หก
ทูบเนาะ
ให้ตัวนี้ล่ะแม่บ่รู้ตี
ห้าครับ ครับ
ค่ะ
สี่หกห้าแล้วก็
หือ
เลขทูบสี่หกห้าเป็นเลขทูบที่ชี้ประขาวเนาะค่ะ
ค่ะ
จุดอยู่จอมปลวก ให้แม่แป้งเบิงเนาะค่ะ เป็นตัวเลข
สี่หกห้า
สี่หกห้าค่ะ
ก็ตัดเล่นเอาค่ะ
ตัดเลนเอาคุณแม่ว่า
กลับหัวกลับหางเอาเนาะ
ค่ะแล้วก็ส่วนเลขกุ้งนี่ เพิ่นให้มาแต่เก่าเนาะค่ะให้ได้เก่ามาเพิ่นบอกว่ากุ้งนี่ตีเป็นเก่าก็ให้ท่านผู้ชมไปจับใส่เอาเนาะว่าไผสิเอาเก่าหยัง แต่คุณแม่เพิ่นว่าหาเก่าหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเพิ่นตีให้เนาะค่ะ หัวเป็นหากุ้งเป็นเก่าแล้วกุ้งตัวหนึ่งเพิ่นว่า
บัดนี้ก็แต่ว่ากุ้งมันตายก็เก้าศูนย์บ่เนาะ
หรือติดเก่าศูนย์ไว้นำเนาะ
ก็สี่
อาจสิติดเก่าศูนย์ไว้นำแน่ค่ะ
แม่นค่ะ เหลื่อมตาเนาะ
เลื่อมตาคุณแม่เพิ่นว่าค่ะแดดส่องค่ะ
อืมคุณแม่เหลื่อมตาแดดส่องตาแล้ว
บางหันครึ้มฝนเนาะค่ะบัดนี้แดดมาแล้วค่ะ
อ่ะ
ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะแดดอ่อนๆยามมื้อแลงค่ะ บาวต้องพูดมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีครับ
คุณแม่ล่ะคะ
บ่มีค่ะ
ซ้ำนี่เนาะคุณแม่ค่ะให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ไปตีซอยกันเนาะค่ะ ว่าตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นฝันนี่สิเป็นตัวใด
แม่ก็บ่รู้ว่าจั่งใด แต่ว่าเพิ่นไปจุดธูปนั่นก็เห็นสี่หกห้าแหล้ว
อืมค่ะ
ก็เอาตัวเลขที่เห็นในธูปนี่เนาะคุณแม่เนาะ
แต่ว่าอันนั้นก็ให้เพิ่นตีเอาเนาะ แต่ว่าคือแม่ก็บ่รู้ตีแหล้ว
ค่ะ
อืม
ล่ะก็ ก็ตีเพิ่นก็บอกว่าเก้าเนาะ
ปกติ
เพิ่นก็ว่าเก้าห้าเก้าหนึ่งบ่
ค่ะ
แต่ว่า อั่น เพิ่นบอกว่ามีเก้าเพิ่นว่าจั่งซี้กุมาร
ค่ะ ถ้าให้คุณแม่ตีให้คุณแม่สิตีให้ตัวใดถ้าสามตัวตัวตัวที่
ก็ห้า
ตัวที่ตีนี่
ห้าเก้าหนึ่งบ่
ห้าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
กับ อั่น ห้าเก้าศูนย์ตั่ว
กับห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งกับห้าเก้าศูนย์ค่ะ เป็นตัวเลขที่แม่แป้งเพิ่นตีให้เนาะค่ะ นอกเหนือจากนั้นท่านผู้ชมกตีเอาเนาะค่ะ ซอยๆกันค่ะท่านผู้ชม ตีแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันว่าผู้ใดตีได้ตัวใดเนาะค่ะ บัดพอออกมากลับมาเบิงน้ำกันเนาะค่ะ
แต่หว่างหั้นนั่นแม่ก็ อั่น ซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหลาย หกสามสามหกก็ได้บ่หลาย
อืมค่ะ งวดนี้เอาไหมคุณแม่ค่ะงวดนี้เอาไหมเพิ่นมาบอกซ้ำรอบที่สองเพิ่นน่าจะให้ตรงๆเนาะคุณแม่เนาะ
เนาะ ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากเบิ่งหนังนั่นล่ะ หนังกลางแปลง หนัง
ค่ะ
หนังอันใหญ่ใหญ่น่ะ
ค่ะ
คันว่าถูกรางวัล อั่น ที่สามก็สิไป อั่น ให้เพิ่นอยู่เนาะ
อืมค่ะ
แม่ก็ซื้อลอตเตอรี่บ่ได้เดะล่ะ อั่น ได้แต่สามหกห้า
อืมเอามาเบิ่งหน่อยค่ะ คุณแม่ได้ตัวใดน้อ
นี่ค่ะ สามหกห้าบ่
อืม ตัวนี้เป็นตัวที่คุณแม่ได้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ มันบ่ได้สี่
ค่ะเอา เอาโชว์ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งหน่อยค่ะ เดี๋ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจับให้เบิ่งเนาะค่ะ ขออนุญาตคุณแม่ค่ะ
เออเอออะ
ตัวนี้เป็นตัวเลขเนาะค่ะ ที่แม่แปงเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มาเนาะค่ะ
อืม มัน มันบ่มีสี่หกห้าเนาะ
ค่ะ มีอีกบ่คุณแม่
ตัวนี้ตัวกลับ
อืมตัวนี้ตัวกลับเนาะค่ะ
ตัวนี้หลานจับให้
อันนี้ อันนี้ รอบนี้น้องนิกบ่ได้จับให้บ่คุณแม่
ยังอยู่ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกลับเนาะค่ะ
อืมบ่ทันให้เนาะรอบบ่หันนี่น้องนิกจับให้ได้รางวัลที่ห้าเนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่เพิ่นซื้อ
แม่นค่ะ
อืม
กับ อันเลขท้ายเขา
อีกใบหนึ่งเหรอคะคุณแม่
ตัวนี้แหละ อั่น น้องแพทจับ
อ๋อ ตัวนี้ร้านเพิ่นจับให้เพิ่นว่าค่ะ
น้องแพท
ตัวนี้เลขร้านจับให้เพิ่นว่าค่ะทั้งเบิดมีสามใบเนาะค่ะ
ตอนคุณแม่เพิ่นได้มาทาง
อืม
เทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้แนวทางนำเนาะค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
เทื่อมีโชคนำกันค่ะ
ถูกรางวัลใหญ่เนาะแม่เนาะ สิไป
อืมเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
จ้างหนังฉายให้เพิ่นเนาะ
ครับ
แม่ก็ว่า ฝันว่าจั่งซั้นล่ะ คันถูกก็สิไปเฮ็ดนำเพิ่นตั่ว
ค่ะ ขอให้มีโชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านที่เขามารับชม
จ้า
รับฟังคลิปช่องสาวนิ้งพารวยทองพูน Channel คือกันเนาะค่ะ ขอให้มีโชคใหญ่ได้รางวัลใหญ่กับแม่แป้งสุขูสุคนค่ะ คุณยายหาหยังเนาะทางหลังนั่นเนาะค่ะแม่แป้งมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ค่ะ บ่มี
บ่มีแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่แป้งครับ ขอบคุณครับผมมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แป้งในคลิปนี้เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม 2567ครับผม เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะกับแม่แป้งของเฮาครับ เป็นคลิปแรกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม 2567ครับผมแม่แป้งฝันเห็นโตเลขจ้าๆครับผม ชีปะขาวจุดธูปให้เบิ่งตัวเลขเลยเพิ่นว่า แล้วก็มีกุมารน้อยเอากุ้งมาให้เพิ่นว่าคุณแม่เพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขจากกุ้งเนาะครับเนาะกุ้ง หัวกุ้ง คุณแม่เพิ่นตีเป็นตัวเลขมาให้591 591กับ590 590เนาะครับเนาะส่วน465นี่เป็นตัวเลขที่คุณแม่แป้งเพิ่นเห็นจากธูปที่ชีปะขาวจุดธูปให้เบิ่งเพิ่นเนาะครับ495เป็นตัวกันเนาะครับเนาะเพื่อ6กับเก้ามันกลับหัวกลับหางเพิ่นว่า465 459 495ขอโทษขออภัยครับ 465 กับ 495 ครับผม แล้วก็มี591 590 แนวทางตัวเลขของไม้แปลงงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ครับผม นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแปลงในคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมมาไปพิจารณาเนาะครับเนาะครับผมคลิปนี้บาวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บาวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆครับมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ